สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผมธันวานี้ลดโปรหนึ่งหมื่น บอกทุกคลิปเลยบอล
เออ ใช่
โปรหนึ่งหมื่นทั้งเงินสดและจัดไฟแนนซ์ส่วนวันนี้เราจัดให้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Honda Cbr หกห้าศูนย์ F LED ปี สองพันสิบแปด คันนี้บอกเลยปอนสมบูรณ์ โอ้โห บอกคันนี้คันนี้ทุกคันน่ะ
เออ
มาดูกันเลยคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างปอน
ให้ดูดีกว่าว่าสมบูรณ์เป็นไง
สมบูรณ์ทุกคัน สีเดิม ชิวหน้าแต่ง
อ่า
อุดกระจก
กระจก
ไฟหน้าไม่ลอย ไม่มีรอย
ไฟหน้าไม่มีรอยอ่ะ
นี่ นี่ เดี๋ยวนี้ทำงานง่ายนะ พูดตามนะ
<laughs>
ยางลอโซ่หน้าหลังนะครับผมคันนี้ยังรอเลย
ยางรถโซ่ อ่า
มีการล้มซ้ายขวานะฮะ
นี่เห็นไหม อ่า มีการล้มของอะไรอ่ะ
ใช่
ล้ม อ่าอ่านเองนะ
อืม กันล้มซ้ายขวา
อ่า
ยางหน้าหลังเลย เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ของลอโซ่
ยางรถโซ่
ครอบถัง เค ทู
อือหือแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไปให้ดูนะ
ค่อยๆไป ค่อยๆไป ท่อไดโวนะครับ เป็นไทเทเนียมนะ
อือหือ
อ๋อ รอ นี่
ลอตโซ
รถโซ่
่
ท้ายสั้นพับเก็บได้นะครับ
อือหือ
ตรงยุคสปอร์ตเลยเป็นไง
อือหือ
ดูฝั่งนี้ดิ แทบไม่มีรอย ทุกฝั่งอะไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยอะปอน กันล้มซ้ายขวา คันนี้มี
อ่า
มีอะไรปอนไม่มีนี่หว่า
ฟิก มีเออ
ไม่โทษโทษพี่ใส่แว่นพี่
<laughs> อันนี้ เค ทู
ครอบถัง เค ทู นะครับผมหุย
เฮ้ยโหเอาอีกแล้ว อันนี้สีแบบ อือหือ พูดอีกแล้ว ขอพูดเลย สีจริงแดงแป๊ดแดงแบบแดงฮอนด้า อันนี้แม่งออกส้มแล้วเนี่ย
ไอ้ปอนแม่งคาใจกับสีแดงกับไฟในร้านเรา
เออ
คราวนี้ดูเลขไมล์กันเลยนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นโอ้ยโทษโทษโทษ เลขไมล์อยู่ที่สองหมื่น
อุ้ยสองหมื่นเอง
ใช่
คันนี้
ไอ้ปอนคาใจเลย พี่ทำไมแม่งแดงเดิม
โอ้โห
พี่เลยบอกคันนี้แม่งแดงเดิม
ผมจะให้ดูยังไงว่ามันแดง
นี่
เอ้ยต้องเอาอะไรปิดวะ
ไม่ต้องเหรอ
ช่างเถอะช่างเถอะ
ขอว่าเป็นแดงเดิมแล้วกัน เพราะเราเป็นสีเดิม
เออ
เดี๋ยวพี่ตาให้ฟังบอล
แดงแป๊ดอะลูกค้ารู้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ เมื่อกี้ลูกค้าเห็นปะนาฬิกา
นาฬิกายังยังยัง
เนี่ยไม่ใช่นาฬิกาเนี่ยว่าตีสองอะเราไลฟ์ไลฟ์กัน
อ๋อ
<laughs> เราถ่ายคลิปตอนตีสองอะเอา
ใช่ คือฟิตจัดอะ จะปีใหม่แล้วอะคือฟิตสุดอะ
แล้วคือตรวจเยี่ยวด้วย รถไม่มีการวอร์มใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ ฟังเสียงเครื่อง รอมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยบอล นี่ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับผม ซ้าย
อ่า
ขวา สูงต่ำ แต่ อ่า เปิดไฟฉุกเฉินไว้ก่อนเลย ไฟสั้นไฟเลี้ยวตาแมว ขวาซ้าย ไฟเบรก
โอ้โห
อ่า
หูตาแตก
หล่อคันนี้บอกเลยว่าหล่อจริง ขออนุญาตดับเครื่อง เฮ้ยปอน ไอ้ทรงสปอร์ตเนี่ยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยนะ
อืม
มีท่อมีชิวหน้ามีท้ายสั้น
ท่อ ใช่
เนอะ
แค่นั้นเลย
แล้วก็กดหน้าลงนิดนึงเงี้ยหล่อพี่ว่าคันนี้ดูดิโอ้ยเสียดายว่าอาจารย์ไม่มาคล่อมรถให้เนอะ
อืม ใช่ โอ้ย
แต่ตัวจริงเขาหล่ออยู่แล้ว
ใช่ลูกค้า
สำหรับเจ้า Honda Cbr หกห้าศูนย์ F LED ปี สองพันสิบแปด คันนี้ ราคาเงินสดปกติเราเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ไม่ขายเอาไปแค่
หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน
โอ้โห เฮ้ย ทำไมเป็นรถแปลกๆวะ รถหนึ่งหมื่นหนึ่งอ่ะ เฮ้ยขาดใจเว้ย เอาไปจากดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า
เมื่อกี้รถ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่า
สี่พัน จบทุกขั้นตอนผ่อนแค่ สามพันสามร้อยหกสิบ
โอ้โหย
งวดเท่านั้น ไอ้ปอนขอขอเหอะวันหลังอะลดราคาให้มันจำง่ายหน่อย สี่พัน จบทุกขั้นตอนผ่อนแค่ สามพันสามร้อยหกสิบ งวดเท่านั้นสำหรับเจ้า Honda Cbr หกห้าศูนย์ F LED ปี สองพันสิบแปด แม่งรถ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ลูกค้าเจอผมมาต่อไปอ่ะเวลาเจอผมอ่ะที่ร้านมามามาซื้อรถกันอ่ะอย่าลืมเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำผมนะ ราคาเนี่ยตอนนี้ผมผมว่าลดให้อยู่คนเดียวนะ
แล้วกูตามใจมึงน่าดูตอนนี้ มาดูรถได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์ครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอด แอด ARM UTCC นะครับ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ดีรับสายนะฮะ อยากให้มาดูตัวจริงเผื่อคันนี้ สียังไม่โดน เอาสีดำไหม
อ่า
รุ่นนี้ไหมเฮ้ยหรือ naked ไหมใช่ใช่อยากให้มาเลือกกัน
ความสูงยังไม่ได้อ่าลองได้ทุกคัน นี่ ให้ดู
ได้ลองกันทุกคันได้เลยเนอะ
ใช่
เราอยากให้ลูกค้ามาที่ร้านจริงๆจะได้เลือกได้ลองส่วนลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมาที่ร้านเราก็จะส่งได้ทั่วไทย
ใช่
หรือจะไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์วิ่งทั่วไทยเหมือนกันนะครับผม
ใช่
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC เราเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ